สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ พบกับอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมีไม้มาแบ่งปันนะครับ ตู้ของผมนะครับเดี๋ยวจะเปิดตู้ แบ่งปันกันนะครับ ไม้ ก็มีไม่เยอะหรอกครับแต่ก็เพิ่งรับมาใหม่เพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ต้นแรกๆกันนะครับ นะ อันนี้เป็น เป็นลูกไม้จานปอนะครับ เป็นไม้ใบ ทรงนี้นะครับไม้ด่างเรานะครับ ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเทพอักษรานะครับ นะครับไซส์นี้ นะครับดูชัดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปล่อยให้วันนี้ เซลล์ไปเลยครับ ครับต้นนี้ให้ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาต้นนี้ก็หลอดใหม่มาแล้วครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพัน บาทครับผมนะครับ นี่ก็เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับผมต้นนี้ รับมาในนามเพชรเมืองนนท์ต้นนี้ ฮาร์ฟทั้งสองใบเลยครับ นะครับ ก็จะอยู่ที่ ต้นนี้เปิดให้เบาๆครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพชรเมืองนนท์เป็นไม้ใหม่มาเลยครับผม นะครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนพเก้านะครับใบใหม่เข้ากลางแล้วครับ ตรงสูตรตรงตำราเลยนะครับต้นนี้ครบครับผมไม้แยกหน่อจะโตไวมากครับผม ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใครอยากได้ทักมาต่อรองกันครับผม ถ้าราคาถูกใจผมตั้งไว้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม้แยกหน่อต้นนี้ นะครับ ก็จะเป็น อ่านี่เพชรเมืองนนท์ อีกต้นครับผม นะครับครับประมาณนี้นะครับ ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ เอ่อ สองพัน บาทครับผมวันนี้นะครับ ไม่ ไม่เอาราคาแพงนะครับนะครับอยากขายอยากแบ่งปันนะครับผม สองพัน บาทนะครับผมเพชรเมืองนนท์ต้นนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเทพอัศรา ต้นไซส์นี้ข้ามจังหวัดได้เลยนะครับป้ายประมาณนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่าต้นนี้เป็น อืม ศิลาหุ้มทองครับผมศิลาแผงป้ายแดงติดป้ายโทนป้ายแดงนะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับ อ้าวนี่ครับผมเป็นวันนี้จะลดให้นะครับ จะลดให้ราคาทุนเลยครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ เป็นรัตนสินครับผมหลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ติดแดงอีกเหมือนกันครับแดงทุกใบครับผม นะฮะต้นนี้ก็เช่นกันครับ ให้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเหมือนกันครับผมเอาราคาทุนไปเลยครับ ไม้ด่างของผมครับผมไม้ด่างต้นนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะครับเก้าร้อยบาทนะครับไม้ด่างไม้ประหลาดนะครับผม เป็นมงคลปฐมนะครับต้นนี้ครับผม อ่าหลอดใหม่กำลังจะขี้ครับติดด่างเหมือนกันนะครับผมมงคลปฐมต้นนี้ ผมให้อยู่ที่ เอาไปพันเก้าร้อยบาทนะครับผม มงคลปฐมป้ายฮาร์ปป้าย วากิวเลยครับผมนะฮะพันเก้าร้อยบาทนะครับมงคลปฐมแบ่งปันกันครับผม นะครับ นี่เป็นท่าบางแก้วหน้าชมพูที่หน้าหวาน สวยที่ กำลังนิยมกันมากครับผม วันนี้ยังคงให้อยู่ที่หลอดใหม่บางกลางนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ พัทยาต้นนี้ครับผมพัทยาต้นนี้ให้เจ็ดร้อยบาทนะครับ พัทยาต้นนี้ให้แปดร้อยบาทนะครับผม อันนี้เป็นยอดมงกุฎครับผมยอดมงกุฎอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมฟอร์มนี้ ต้นนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต้นนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านครับป้ายประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ หลอดใหม่เขาต้นนี้จะติดออกเหลืองๆป้ายเหลืองๆหน่อยครับ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมเป็นหน้าเทพครับผม ครับ จะ ติดป้ายนะครับมีโทนชมพูมีโทนแดง โทนนาคเลยครับผมนะครับ ป้ายสวยมากครับผมต้นนี้ครับ ยังไงก็ อยากได้ก็ทักมานะครับต้นนี้ผมเพิ่งรับมายังไม่ยังไม่เปิดครับผม นะฮะ อ้าวเศรษฐีพันล้านอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ แปดร้อยบาทนะครับป้ายประมาณนี้นะครับผม เพชรเจ็ดสีครับผมเพชรเจ็ดสีต้นนี้ป้ายนะครับผมให้อยู่ที่ห้าร้อย ห้าสิบบาทนะครับผม นะครับอันนี้มณีวาสนานะครับผม อ่าน้องยังไม่ป้ายนะครับ น้องยังไม่ป้ายนะครับ แต่ก็ ลุ้นหน่อยนะครับเป็นไม้ที่มีราคาสูงอยู่กำลังเล่นกันอยู่นะครับตอนนี้ ก็ให้อยู่ที่ห้าร้อยครับผมห้าร้อยบาทครับผมมณีวาสนาเป็นเจ้าปอกแก้วผมนะครับอืม อันนี้เป็น เจ้าสัวนะครับผมนะครับ ตัวนี้ให้อยู่ที่พันบาทนะครับผม อ๋อนี่ครับผม เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ สุดรักด่างนะครับผม ด่างประมาณนี้นะครับผม ด่างประมาณนี้เลยครับ นะ ฟอร์มใหญ่ครับผมไม้มีหัวแล้วนะครับต้นนี้ให้อยู่ที่ เอ่อ สองพันห้าร้อยพอครับผมนะครับ อันนี้สุดรักด่างนะครับเช่นกันครับ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ เป็นรุ่นน้องเขาครับผมเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผม อ้าว เพชรเจ็ดสีครับผมด่างประมาณนี้นะครับใครอยากรับเขาไปเลี้ยงนะครับ ครับยินดีแพ็คให้นะครับผม ต้นนี้ฟอร์มเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม นะครับเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับผมนะครับเพชรเจ็ดสี อันนี้เป็น เศรษฐีสุพรรณ ต้นนี้สองต้นนี้นะครับต้นละห้าร้อยบาทนะครับหมอจินดาครับหลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับหกร้อยบาทครับผมไม้ใบกลมเรานะครับผม อ้าวอันนี้เป็น บางพีครับสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับผมนี่ครับต้นนี้น่าสนใจครับเท้าลำไพครับหลอดใหม่มาอีกแล้วครับป้ายอยู่ดีครับผมป้าย ป้ายแบบสวยซะด้วยนะครับผม วันนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เทพเทวฤทธิ์ครับผมใครยังไม่มีนะครับเทพเทวฤทธิ์ เป็นไม้ที่ราคายังไม่เคยตกเลยนะครับผมเทพเทวฤทธิ์ นะหลอดใหม่มาก็ป้ายครับผม ป้ายสวยมากครับผม ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้เป็น เอ่อเจ้าพญานาหมื่นป้ายนะครับผม หายากครับผมเก่งแต่น้อยครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมวันนี้ อันนี้เป็นเพชร เอ่อ ของอาจารย์ เอกอินดี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเพชรเมืองน่านนะครับผม ตัวนี้ให้อยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม เกาะเกร็ดครับผมเมืองเกาะเกร็ดครับผม หลอดใหม่เข้ามาแล้วครับผมรับประกันว่าต้นนี้ยังไงก็ป้าย ป้ายเชื้อแรงมากครับผมต้นนี้ผม ขอขึ้นราคาเป็น หลอดใหม่เข้ามาก็ป้ายแน่นอนครับผม ขอขึ้นราคาอีกสักสองร้อยเป็น สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมนะครับ อ่าถ้าบางแก้วฟอร์มใหญ่มากขึ้นทุกวันแล้วครับผมใครจะรับไปเลี้ยงนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ ติดจองครับผมนะครับเป็น อ่าพรหมพิมานครับผม อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคนะครับ เพชรสุวรรณโชคป้ายฮาร์ปขนาดนี้นะครับผม หลอดใหม่เขา ติดเผือกหน่อยนะครับใครจะรับไปเลี้ยงนะครับผมยินดีแพ็คให้ครับผมนะครับต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ อ่า ก็จะมา โอ้เปิดตู้นานไม่ได้เทวกรรมลังรักนะครับผมเทวกรรมลังรักโอ้ครับผม ต้นนี้ครับผมนะฮะ ป้ายประมาณนี้นะครับ อ่าผมให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผม เทวกรรมลังรัก มหาเศรษฐีครับผมมหาเศรษฐีต้นนี้ เป็นไม้แยกหน่อนะครับผมมหาเศรษฐีป้ายนะครับผมเป็นไม้แยกหน่อให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม ครับวันนี้วาสนามีต้นนะครับห้าร้อยบาทนะครับผม ต้นนี้เป็นเอ่อ อับสรสวรรค์นะครับผมโอ้ต้นนี้เป็นผม ขอโทษทีอ่ะต้นนี้เป็นอับสรสวรรค์ไซส์นี้นะครับ ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทอับสรสวรรค์นะครับผม ครับทักเข้ามาต่อรองครับเป็นเพชรสุวรรณโชคครับผมอีกต้นครับผม ต้นนี้ป้ายประมาณนี้นะครับผมเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะครับ อ่าผมให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ชายชนครับผม หนึ่งพัน บาทครับผมชายชนต้นนี้ให้เก้าร้อยบาทครับผม นะครับ เจ้าจักรพรรดิ หนึ่งพัน บาทนะครับเพชรสุวรรณโชคต้นนี้ครับติดป้ายนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับติดป้าย ติดป้ายแล้วครับผม ติดป้ายให้เก้าร้อยบาทนะครับ อ่าเป็นมหาชัยนะครับ พี่ๆทุกคน ครับจะหาว่าไม่ป้ายนะครับป้ายแล้วนะครับเริ่มป้ายแล้วครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เป็น เจ้าสัวนะครับพรเจ้าสัว ป้ายประมาณนี้ป้ายเหลืองครับผม นี่ป้ายอย่างถูกครับผมไม้ฟอร์มใหญ่นะครับ ให้อยู่ที่พัน เอานี้ให้พันหกครับผมให้พันหกเท่าทุนไปเลยครับ ศิลาติดป้ายนะครับ ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับ ศิลาหน้าขาวแผงครับผม อ่าให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับผมสยามภูต้นนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผม อ่าเป็น เอ่อเจ้าหญิงนะครับสองต้นต้นละสามร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นทิพวารีนะครับผมทิพวารี ทิพวารีให้ ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาททิพวารีนะครับผม ศิลาหุ้มทองพวกนี้นะครับ ผมเปิดตัวนี้ให้อยู่ที่ อ่าพันเจ็ดร้อยบาทครับผม อ่าสองต้นนี้นะครับสองต้นนี้ให้อยู่ที่ต้นละพันห้านะครับผม หน้าชมพูสวยๆนะครับที่ กำลังนิยมกันนะครับผม ก็รีบเก็บนะครับ ลูกไม้สองต้นนี้ให้ ต้นละร้อยบาทครับผม ต้นนี้ไม้แยกหน่อพระพันวษาให้ร้อยห้าสิบครับผม นี่ครับใครอยากเลี้ยงเทพอัศราป้ายประมาณนี้นะครับ อ่าหาหวยเองนะครับผมนี่ครับเทพอัศรา ครับผมต้นนี้ให้พันสามร้อยบาท ต้นนี้ หนึ่งพันบาทครับผมหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ อ่านะครับผมนี่พันสองร้อยบาทครับผมใครอยากเลี้ยงเพชรสุวรรณโชติ อืมเพชรสุวรรณโชติตัวนี้มันเผือกนะครับผมขอดูแลก่อนนะครับ นะ อันนี้เป็น ไม้ด่างครับผมไม้ด่าง ของอาจารย์ วิรัตหรือไงครับผมนี่ครับด่างนะครับผมบอกแล้วไงครับ ด่างเก่งอยู่ครับผม หลอดล่าสุดเขาจะเผือกหน่อยแต่หลอดนี้ป้ายสวยงามมากครับผมต้นนี้ขอขึ้นราคา นะครับผมเป็น หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับวันนี้ อ่า อันนี้เป็นมนต์สวรรค์นะครับมนต์สวรรค์หลอดใหม่เข้ามาครับผม ให้พันห้าร้อยบาทครับผม เท้าลำไพครับผมเท้าลำไพป้ายประมาณนี้นะครับผม เท้าลำไพป้ายประมาณนี้ อ่าฟอร์มใหญ่แล้วครับผมนะครับ ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ หนึ่งพันบาทนะครับ อ้าวเทพอัศราผมต้นนี้นะครับไม้แยกหน่อหลอดใหม่มาแล้วครับผมต้นนี้ขอ อ่าสักพันห้านะครับผม มณีล้อมเพชรผมยังไม่ปล่อยครับผมนะครับ อ่า อันนั้นเป็น หน้าเมืองนนท์ครับผมนะฮะต้นนี้ให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทนะครับ บอลกราบต้นนี้นะครับสวยประมาณนี้ครับ ให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทครับผม โพแก้วครับผมโพแก้วสามร้อยบาทสุดรักอ่าติดเริ่มติดด่างแล้วครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ มีสองต้นครับผมอันนี้ อ่าหนุมานประสานกายไม้ไม้เมล็ดครับผมรับมาให้สามร้อยห้าสิบครับผม อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับผมธาตุบางแก้วสองสองต้นนี้นะครับต้นละเจ็ดร้อยนะครับหน้าชมพูครับผม ครับอันนี้เป็น นำโชคครับผมป้ายครับ ป้ายประมาณนี้ครับ ต้นนี้ให้ห้าร้อยบาทนะครับผม นะครับ เอาเดี๋ยวเรามา ดู ดูกันแบบอันนี้อีกหน่อยครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ อ้าว <coughs> นี่ครับนพเก้าครับผม นพเก้าต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าครับผมนี่ต้นที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม ต้นนี้สองต้นนี้ขอต้นละหนึ่งพันบาทนะครับ สองต้นนี้สามต้นนี้นะครับ ให้ต้นละเก้าร้อยครับผมนะครับ อันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับผมพรหมพิมาน อืม เอ้ยผมพิมานเลยเอออับสรสวรรค์ผมจะสับสนอยู่ครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ อืมเอาราคาทุนไปเลยเนาะ อันนี้ก็เข้ามาด้วยกันนะครับ ก็เป็นพรหมพิมานเอ้ยเป็นอับสรสวรรค์เหมือนกัน แต่เขาก็ยังเป็นนางฟ้าอยู่ต้นนี้ให้สามร้อยห้าสิบนะครับ <coughs> เขาผ่ามาคู่กันแต่เขาไม่ป้ายเหมือนต้นนี้ครับ ต้นนี้ให้สามร้อยห้าสิบครับผม อันนี้เป็น เมื่อวานเพิ่งแบ่งมานะครับเป็นเพชรสุวรรณโชคครับผม ตัวนี้จะรับมาแพงหน่อยผมเห็นว่าเขาเก่งนะครับป้ายขนาดนี้ครับผม ตัวนี้ให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับเพชรสุวรรณโชคครับผม เฮ้ย เพชรเมืองนนท์ต้องขอประทานอภัยนะครับเพชรเมืองนนท์ผมจำผิด เพชรเหมือนกันนะครับ พันเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะ นะครับแบ่งให้กันครับผมนะฮะ อ๋อเป็นนี่ครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะดารานพรัตน์ป้ายประมาณนี้นะครับผม ป้ายประมาณนี้ครับผมหลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับ หลอดใหม่ก็มาแล้วเนาะ พี่ๆน้องๆทุกคนครับนี่ครับสวยประมาณนี้ ตอนนี้ผมให้อยู่ที่ พันแปดร้อยบาทนะครับผม เบาๆเลยครับ ผมเปลี่ยนกระถาง ไซส์ห้าไซส์หกแล้วนะครับ อ้าวนี่ครับผมเดี๋ยวดูกันชัดๆตอนนี้ นะครับ เป็นเทพสายลุงนะครับเทพสายลุง เพิ่งได้รับมานะครับผมอันนี้หลอดใหม่เขาจะติดป้ายด้วยนะครับผมนะครับเทพสายลุงต้นนี้นะครับ นะฮะ ดูไว้ชัดๆนะครับ อ่านี่ครับ แข็งแรงครับผม เปลี่ยนถางเรียบร้อยแล้วครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับเทพสายลุงครับผมไม้ กับนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับแบ่งกันครับผม มุกดาหารต้นนี้ให้พันเดียวครับผม สองใบหนึ่งหลอดครับผมนะฮะ อันนี้เป็น ที่ชนะการประกวดนะครับผมเป็นดุสิตธานีนะครับผม ตัวนี้ให้ ห้าร้อยบาทครับผม ตัวนี้เป็น ศิลาเพชรนะครับผมมีสองกระถางนะครับศิลาเพชร กระถางละ ห้าร้อยห้าสิบครับผมไม้ชิ้นผ่าครับผม โอ้เศรษฐีครับผม มหาเศรษฐีใครอยากเป็นมหาเศรษฐีนะครับรับต้นนี้ไปเลี้ยงครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบครับผมนะครับ นะฮะ ยังไงก็ทักไลน์มานะครับ อ่า ศูนย์เก้าสี่ครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผม นะครับมาคุยกันนะครับผม ราคาแบ่งปันครับผมนะครับ กับอัษฎาวุฒิบอนสีครับผมยังไงวันนี้ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ